الدفاع الجوي في القوات المسلحة اليمنية بفضل الله تعالى من إسقاط.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
สถานการณ์การสู้รบระหว่างฮิซบุลเลาะห์กับอิสราเอล ฮิซบุลเลาะห์ได้เผยแพร่คลิปการใช้ขีปนาวุธนา 2 โจมตีฐานทัพเรือสเตลลามาริสทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองไฮฟา ฐานทัพกิลอตใกล้กรุงเทลอาวีฟ และเป้าหมายอีกแห่งชานกรุงเทลอาวีฟ จนเกิดเสียงไซเรนดังระงมไปทั่ว ขณะอิสราเอลสกัดจรวด ขณะปฏิบัติการล่าสุดวานนี้ ฮิซบุลเลาะห์ได้โจมตีเป้าหมายรถถังเมอร์ควาของอิสราเอล 6 คัน ด้วยขีปนาวุธนำวิถี แถลงการระบุว่านักรบฮิซบุลเลาะห์ได้ยิงขีปนาวุธโจมตีกองกำลังอิสราเอล ที่กำลังเคลื่อนพลด้วยรถถังเมอร์ควาในเขตชานเมืองไทเบ สร้างความสูญเสียอย่างหนักต่อศัตรู มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ แถลงการอีกฉบับเผยว่านักรบของกลุ่มโจมตีรถถังเมอร์ควาเช่นกันใกล้กับเมืองมิสกัฟอัมทำให้รถถังอิสราเอลถูกเผา มีทหารเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งหน่วยป้องกันภัยทางอากาศยังได้ยิงโดรนเฮอร์เมส 450 ของอิสราเอลมูลค่ากว่า 10 ล้านดอลลาร์ตกเหนือเมืองเจฟชิตในเลบานอนอีกด้วย การยิงจรวดของฮิซบุลเลาะห์ยังได้โจมตีสถานที่รวมตัวกันของทหารอิสราเอลในเมืองไอตาอัลชาบและคาลิดอัลอักซาเคอร์แนวชายแดนเลบานอนและนิคมคียะชโมนาและมักนาลาในเขตดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองอีกด้วย และเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันอังคาร นักรบของกลุ่มต่อต้านยังได้โจมตีการเคลื่อนไหวของทหารอิสราเอลในเมืองมาลิกิยะด้วยการยิงจรวด รวมทั้งยังได้ส่งฝูงโดรนพลีชีพโจมตีฐานทัพเอลีอาคิมทางตอนใต้ของเมืองไฮฟาอีกด้วย ขณะเดียวกันขบวนการต่อต้านอัลซารุเลาะห์ในเยเมนแถลงการเมื่อวันอังคาร ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการโจมตีฐานทัพทหารอิสราเอลทางตะวันออกของกรุงเทลอาวีฟด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงปาเลสไตน์ 2 เพียง 1 ลูก โดยพลจัตวายายาซารีโฆษกกองทัพเยเมนกล่าวว่าขีปนาวุธดังกล่าวบรรลุเป้าหมายโดยผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศ THAAD ของสหรัฐและไอออนโดมของอิสราเอลอย่างง่ายดายและว่ากองกำลังติดอาวุธของเยเมนจะยังคงปฏิบัติการทางทหารต่อต้านอิสราเอลต่อไปจนกว่าการรุกรานจะยุติทั้งในฉนวนกาซาและเลบานอน และหลังจากความพยายามให้ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสล้มเหลวหลายครั้ง แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เยือนตะวันออกกลางเป็นครั้งที่ 11 นับตั้งแต่สงครามฉนวนกาซาปะทุขึ้น และเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่อาจจะพลิกโผนโยบายต่างๆ เจ้าหน้าที่ต่างประเทศกล่าวว่าในการแถลงข่าวสรุป หลังจากบลิงเคนพบกับผู้นำระดับสูงของอิสราเอลรวมถึงเนทันยาฮูในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อเช้าวานนี้ เจ้าหน้าที่อิสราเอลตระหนักถึงความจริงจังที่บลิงเคนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน และมุ่งมั่นที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ และจะดำเนินการตามคำขอที่จะเพิ่มความช่วยเหลือแก่ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา กองกำลังอิสราเอลหรือ IDF กล่าวเมื่อเช้าวันอังคารว่าได้อนุญาตให้รถบรรทุกความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม 237 คันเข้าไปในฉนวนกาซาในช่วง 9 วันที่ผ่านมาตามคำสั่งจากฝ่ายการเมือง คำสั่งดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากนานาชาติกดดันอิสราเอลและแสดงความวิตกกังวลเรื่องการปิดล้อมฉนวนกาซาทางตอนเหนือ มีรายงานว่าอิสราเอลปิดกั้นความช่วยเหลือไม่ให้เข้าถึงฉนวนกาซาตอนเหนือเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ในช่วงต้นเดือนเพื่อดำเนินการตามแผนนายพล ซึ่งหมายถึงแผนที่กองกำลังอิสราเอลจะปิดล้อมฉนวนกาซาตอนเหนือเพื่อที่จะกำจัดนักรบฮามาสที่เหลืออยู่ อย่างไรก็ดีในประเด็นที่บลิงเคนเน้นย้ำให้เนทันยาฮูและรอน เดอร์เมอร์รัฐมนตรีกระทรวงกิจการยุทธศาสตร์ใช้ความพยายามให้มากกว่านี้ในการยืนยันคำปฏิเสธที่ว่าไม่ได้ใช้แผนปิดล้อมและชี้แจงต่อหน้าสาธารณะแต่เขาและผู้ช่วยของเขากลับไม่ได้ยืนยันว่าจะทำตาม เจ้าหน้าที่สหรัฐเสริมว่าบลิงเคนได้เน้นย้ำถึงความไม่พอใจที่มีมาอย่างยาวนานของสหรัฐต่อนายกรัฐมนตรีอิสราเอลซึ่งมักตอบรับคำขอของสหรัฐเป็นการส่วนตัวแต่ล้มเหลวที่จะทำตามสัญญาในที่สาธารณะเนื่องจากกลัวว่าจะสูญเสียการสนับสนุนให้อยู่ในอำนาจจากฝ่ายขวาจัดในรัฐสภาอิสราเอล บลิงเคนยังได้หารือกับเนทันยาฮูถึงกลไกต่างๆที่จะถูกนำมาใช้ซึ่งรวมถึงโครงสร้างในช่วงเปลี่ยนผ่านที่จำเป็นสำหรับการปกครองหลังสงครามในฉนวนกาซาและวันนี้บลิงเคนจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียเพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิสราเอลและผลักดันเรื่องการหยุดยิงในฉนวนกาซาต่อไปซึ่งหลายฝ่ายมองว่าการปรับสัมพันธ์นั้นถึงจุดตายเนื่องจากซาอุได้ยื่นคำขาดว่าการสานสัมพันธ์กับอิสราเอลจะเกิดขึ้นภายใต้การสถาปนารัฐปาเลสไตน์เท่านั้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ